เมย์เป็นผู้หญิงที่เก่งครับ เวลาตั้งใจจะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ครับ แล้วก็เขาก็ทำได้จริงๆครับ ผมชอบเขาครับ
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly.
เป็นผู้ชายที่อบอุ่นนะคะแล้วก็คอยอยู่ข้างๆเราไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์อะค่ะก็เลยทำให้เราตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตคู่กับเขาอะค่ะ
I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this.
วินัยมาก่อนชัยชนะ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด และก็ขอให้ชีวิตคู่สองคนประสบความสำเร็จแล้วมีความสุขตลอดไป
Waiting for you, darling, don't be afraid.
เราผ่านเรื่องหลายอย่างมามากมาย ไม่ว่าจะดีหรือร้าย แล้ววันนี้ เราก็เชื่อว่าหลังจากนี้เราก็จะผ่านไปด้วยกันอีก เรารักเมย์นะ
I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more.
One step closer. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid.
ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ ที่มาร่วม งานของเราสองคนในวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านประธานในพิธีทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณญาติฝ่ายเจ้าบ่าว แล้วก็ญาติฝ่ายเจ้าสาวนะคะ ขอบคุณคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะคะ
I believed I would find you. Time has brought your heart
ไม่สัญญาว่าจะเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุด แต่จะทำทุกๆวันให้เดียมีความสุขที่สุด อยากให้เราอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจซื่อสัตย์และอยู่ข้างๆกันแบบนี้ตลอดไปค่ะ